Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกุมนะประจำเดือนตุลาคมนะในช่วงของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปนะคะให้กับชาวราศีกุมด้วยนะคะดูให้จบคลิปเลยนะ โอเคในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะดู อดีตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมที่ผ่านมาก่อนนะคะว่าเป็นมาอย่างไรบ้างนะ ไพ่ใบแรกนะคะเก้าถ้วย หนึ่งดาบเด็กถือถ้วย หกดาบและก็ Justice นะคะนี่ก็คือไพ่ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ มาไล่เลียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะ สำหรับไพ่ใบแรกก็คือไพ่เก้าถ้วยที่มันหมายความว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมหลายๆคนหลายๆท่านโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกุมนั้นได้มีโอกาส หรืออาจจะมีความบังเอิญได้ไปคบหาดูใจกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือคนที่มีเจ้าของแล้วแวะเวียนมาขายขนมจีบชาวราศีกุมผู้หญิงเยอะมาก นะทั้งๆที่ ชาวราศีกุมผู้หญิงอาจจะอยู่เฉยๆแต่คุณมีเสน่ห์มากโดยเฉพาะกับคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะนี่ก็คือผู้หญิงชาวราศีกุมในอดีตที่ผ่านมาเนาะ ต่อมานะคะเป็นผู้ชายชาวราศีกุม ผู้ชายชาวราศีกุมนั้นอาจารย์คิดว่าคุณมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองเช่นเดียวกันนะคะและก็อาจจะมีโอกาสได้ไปคบหาดูใจกับคนที่มีครอบครัวหรือมีเจ้าของแล้วได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเหมือนกับผู้หญิงชาวราศีกุมนะคะแต่ในไพ่ใบนี้ยังมีความหมายที่ลึกเข้าไปอีกนะคะก็คือมันเป็นความรักที่หลากหลายเพศนะคะอาจจะชาวราศีกุมทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอาจจะเคยคบหาดูใจกับเพศเดียวกันหรือมีหลากหลายเพศอาจจะ เป็น คบกันกับทอมคบกันกับสาวสองคบกันกับ เก้งกวางตุ๊ดทอมดี้หรืออะไรก็ตามนะคะมันเหมือนว่า คุณยอมรับเพศสภาพของแต่ละคนนะหรือบางคนมีการคบหาดูใจกับ เพศเดียวกันอะไรประมาณนี้แต่ก็ดูมีความสุขมีความเข้าใจกันดีนะคะนะหรือบางคนอาจจะ รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีเจ้าของอยู่แล้ว อาจจะมารู้ทีหลังก็ได้นะคะนี้ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นนะคะมันมีการเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกับแบบว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องมีเจ้าของแล้ว นะแต่ไม่เป็นไรนะคะมันเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วนั่นเองนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่หนึ่งดาบสำหรับไพ่หนึ่งดาบในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมนะคุณมีความเขาเรียกว่าอะไรมีอุดมการณ์ในการใช้ชีวิตของตัวเองเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดจิตใจมั่นคงนะถ้าคุณพูดไปแล้วเหมือนคุณแบบ ต้องรักษาคำพูดของตัวเองนะคะแล้วคุณมีจุดยืนเป็นของตัวเองมากๆโดยเฉพาะในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะ นะคะถ้าแบบความรักจะมีอุปสรรคเล็กน้อยแค่ไหนคุณไม่เคยหวั่นคุณพยายามที่จะต่อสู้ฟันฝ่า ไปให้ได้ โดยเฉพาะกับคนที่คุณรักคุณทุ่มเท และมีจุดยืนให้กับความรักให้กับคนรักของคุณเต็มเปี่ยมเลยนะคะนี่ก็คือชาวราศีกุมในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะที่ เป็นคนที่อยู่ในห้วงความรักจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะจะต่อสู้จนกว่าจะประสบความสำเร็จหรือจะประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันกับคู่ของตัวเองก็มีหลายคู่เช่นเดียวกันนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เด็กถือถ้วยหรือว่าเป็นไพ่ Page of Cup นะ สำหรับไพ่ Page of Cup ใบนี้อาจารย์คิดว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมหลายๆคนเลยนะคะที่ อาจจะ มีความรู้สึกตังหงิดตังหงิดเหมือนมีใครมาแอบสืบแอบส่องเรื่องราวของคุณตลอดเวลานะคะ บุคลิกของเขานะอาจารย์จะบอกเลยว่าเขาคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าชาวราศีกุมนะอายุน้อยกว่าชาวราศีกุมบุคลิกของเขาจะเป็นคน ชอบงานศิลปะมีอารมณ์ศิลปินเป็นคนที่ชอบ entertain ผู้คนให้มีความสุขนี่ก็คือบุคลิกของเขาคร่าวๆนะเขาแอบสืบแอบส่องชาวราศีกุมอยู่นะคะไม่ว่าชาวราศีกุมจะโพสต์ Facebook Instagram Twitter ไลน์ หรือว่าอะไรก็ตามเขาพยายามที่จะมากดไลค์ให้กับชาวราศีกุมบ่อยมากนะคะหรือคุณสังเกตได้แหละว่าใครอะไรคุณจะโพสต์อะไรก็ตามในชีวิตของคุณเขาคนนี้จะมากดไลค์ให้คุณบ่อยที่สุดนะหรือ ถ้า ออกประมาณว่าแอบรักแต่ว่าขี้อายนะ บางทีเขาอาจจะเข้ามาส่องนะแต่ไม่เคยกด ไลค์หรือว่าอะไรให้คุณเลยนะอันนี้สำหรับบุคลิกของคนที่ขี้อายแต่สำหรับบุคลิกของคนที่กล้าแสดงออกเขาจะมากดไลค์ให้คุณทุกรูปนะเพราะว่ามันเหมือนอาการเหมือนคนแอบรักอะนะคะยังไงคุณก็ลองสังเกตดูก็แล้วกันนะคะว่า คนคนนี้นะคะเขาน่าจะอายุน้อยกว่าชาวราศีกุมแหละนะคะอืม ต่อมานะคะเป็นไพ่หกดาบนะคะสำหรับไพ่หกดาบชาวราศีกุมในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์คิดว่าคุณนั้นจะไปได้ดีต่างถิ่นต่างแดนนะคะ คุณอาจจะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนหรือไปไกลถึงต่างประเทศคุณจะได้ดี นะคะนะถ้าคุณทำงานใกล้บ้านหรืออยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนจะไม่ค่อยรุ่งหรือว่าไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นักนะชาวราศีกุมจะไปได้ดีแบบต่างถิ่นต่างแดนไปใช้ชีวิตต่างแดนไปใช้ชีวิตต่างจังหวัด หรือว่าไปใช้ชีวิตต่างประเทศไปเลยจะได้ดีมากๆนะคะนี่ก็คือพื้นดวงของชาวราศีกุมนะคะในช่วงอดีตหลายๆคนนี่ก็มีโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศต่างจังหวัดหรือที่ไกลๆบ้านเกิดนะคะจะทำให้คุณนั้น รู้สึกว่ามันสบายใจขึ้นแล้วก็ทำมาหากินดีขึ้นอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่อาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีกุมในช่วงอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเล็กใหญ่หรือเรื่องในครอบครัวเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรก็ตามอาจารย์คิดว่าคุณเอาอยู่ นะคะแล้วก็อาจารย์คิดว่า เรื่องอะไรก็ตามชาวราศีกุมจะปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลานะคะไม่ว่าจะคบกันกับคนนี้หรือว่าคนนั้นคนไหนจะดีกว่ากัน คุณจะให้เวลานั้นเป็นตัวตัดสินว่าคนไหนเป็นรักแท้หรือคนไหนรักคุณจริงๆนั่นเองนะคะ เวลาจะเป็นตัวคลี่คลายและเวลาจะเป็นตัวที่จะ ปรากฏความจริงให้คุณได้รู้ทุกๆอย่างนั่นเองเนาะถือได้ว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะคะไพ่ในอดีตใบสุดท้ายนะคะเป็นไพ่ Justice สำหรับไพ่ Justice ใบนี้นะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมนั้นคบคบหาดูใจกับชาวราศีตุลนะหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ อาจารย์รู้สึกว่าเออตั้งแต่จับได้ไพ่ใบนี้ซึ่งมันเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วแหละนะคะ แต่ชาวราศีกุมนั้นเป็นคนที่มีความยุติธรรมอยู่ในตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ชอบเอาเปรียบแฟนแล้วก็ไม่ชอบให้แฟนมาเอาเปรียบคุณ นะคุณชอบความสม่ำเสมอของความรัก หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมารักหรือว่าคุณรักใครชอบพอกับใครอยู่คุณชอบความสม่ำเสมอ นะคะชาวราศีกุมจะเป็นแบบนี้ นะ แล้วคุณรัก ทั้งคนในครอบครัวและก็รักคนรักเนี่ยเท่าๆกันนะคะเหมือนตาชั่งที่มันเท่ากันให้ความยุติธรรมกับทุกๆฝ่ายนะคะเออ แล้วเวลาทะเลาะกันอย่าเอาเรื่องครอบครัวมาทะเลาะกับชาวราศีกุมเพราะชาวราศีกุมเป็นคนที่รักครอบครัวมาก นะคะพูดเสียดสีอะไรหน่อยไม่ได้นะขึ้นเลยนะนะคะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยนะ โอเคในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะชาวราศีกุมนั้นคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำธาตุลม นะคะนะจะเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ชาวราศีตุลนั่นเองเนาะ ต่อมานะคะอาจารย์จะขอดูไพ่ในปัจจุบันให้กับชาวราศีกุมนะว่าปัจจุบันความรักความสัมพันธ์ ของชาว ราศีกุมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะ หนึ่งไม้ เก้าดาบนอนไม่หลับเลยค่ะชาวราศีกุม The Magician Page of Swords และก็ The World นะคะ สำหรับไพ่ในปัจจุบันความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมนะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันก่อนนะคะ ไพ่หนึ่งไม้บอกให้รู้ว่าการที่คุณได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือในช่วงปัจจุบันนี้ชาวราศีกุมจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานและก็การเงินมาเป็นอันดับหนึ่ง นะคะ มองในเรื่องของความรักมาเป็นอันดับสอง นะคะการที่ใครจะเข้ามาหรือเข้ามาจีบหรือว่ารักใครชอบพอกับชาวราศีกุมอยู่ก็คือแบบชาวราศีกุมจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการงานแล้วก็การเงินมาเป็นอันดับแรกก่อนถ้าคุณรับเขาได้เขาก็จะรับคุณได้เช่นเดียวกันนี่ก็คือชาวราศีกุมนะคะ แล้วคุณจะได้มีโอกาสทำอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณมีประสบการณ์ใหม่หรือบางคนถ้ายังโสดหรือเพิ่งโสดจากความรักมาเสียใจหรือเพิ่ง จบความสัมพันธ์มาอาจารย์คิดว่าในช่วงปัจจุบันนี้คุณมีโอกาสนะคะที่จะได้พบกับคนรักหรือความรักดีๆที่จะเกิดขึ้นในที่ทำงานนะคะ นะคะอืมได้มีประสบการณ์งานใหม่ๆแล้วก็จะได้เจอผู้คนใหม่ๆรวมไปถึงความรักในที่ทำงานหรือสถานที่ใหม่ๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาอย่างที่อาจารย์บอกนะคะที่ถามว่าชาวราศีกุมอ่ะนอนไม่หลับเหรอคะนะคะเพราะว่าได้ไพ่เก้าดาบนั่นเองเนาะ สำหรับไพ่เก้าดาบใบนี้นะคะในช่วงปัจจุบันชาวราศีกุมหลายๆคนเลยนอนไม่ค่อยหลับจิตตกวิตกกังวลนะคะหรือบางทีนอนไปสักพักแล้วมันก็ตื่นมากลางดึกแล้วก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็ทำให้คุณนั้นนอนไม่หลับ นะอันนี้อาการเหมือนอาการเหมือนมีความเครียดด้วยนะ นะคะแต่ชาวราศีกุมส่วนมากแล้วจะเครียดในเรื่องของงานแล้วก็ในเรื่องของเงินเพราะว่าคุณจะโฟกัสในเรื่องของสองเรื่องนี้ เป็นอันดับแรกแล้วก็เรื่องรักเนี่ยรองลงมานะคะ บางทีชาวราศีกุมอาจจะมีอาการปวดหัวไมเกรนสายตาผ้ามัวได้ง่ายๆจากอาการทำงานหนัก หรือเครียดนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะคะในช่วงปัจจุบันเนาะ นะคะก็จะประมาณนี้แต่ อาจารย์คิดนะ และอาจารย์เห็นภาพว่าในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์นั้นจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นที่เครียดแล้วก็คิดมากนะคะ หรืออาจจะเป็นการที่คิดถึงอีกฝ่ายหนึ่งจนทำให้นอนไม่หลับนะคะนะ เอ่อ เห็นเป็นภาพเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนอนไม่หลับวิตกกังวลเหมือนคิดถึงกังวลอะไรสักอย่างหนึ่งต่ออีกฝ่ายหนึ่งนะคะนะจะเป็นแบบนี้เนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Magician ที่เป็นไพ่ปัจจุบันที่บอกให้รู้ว่าชาวราศีกุม คุณนั้นเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นเป็นคนที่อยากลองอยากมีประสบการณ์เป็นของตัวเอง คุณจะใช้ประสบการณ์ทุกอย่างในชีวิตของคุณสอนตัวคุณเอง นะคะลองผิดลองถูกด้วยตัวเองจะไม่เอาคำพูดของคนอื่น มาเป็นตัวกระตุ้นหรือมาทำให้คุณเสียใจหรือเศร้าใจ นะคะชาวราศีกุมจะไม่ชอบเรื่องไร้สาระนะคะ นะไม่ชอบเรื่องไร้สาระไม่ชอบเรื่องดราม่าอะไรอย่างเงี้ยชาวราศีกุมไม่ชอบเพราะว่าด้วยความที่เป็นคนที่ดาวราหูด้วยนะคะและเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว นะคะเด็ดขาดอะไรอย่างนี้นะคะเหมือนบางทีเหมือนคนไม่มีอารมณ์เหมือนคนเย็นชายังไงก็ไม่รู้นะคะนี่ก็ลักษณะอย่างหนึ่งของชาวราศีกุมนะคะจากตัวไพ่ใบนี้อาจารย์คิดว่าถ้าชาวราศีกุมหลายๆคนหลายๆท่านทำอาชีพหรืองานเกี่ยวกับเป็นหมอดูนักทำนายดวงหรือ เป็นคนที่ใช้เสียง นะคะคุณจะไปได้ดีมากๆนะคะคำพูดหรือวาทกรรมหรือคารมของคุณนั้นเป็นต่อมากๆนะคะในช่วงปัจจุบัน นะคะนะคำพูดของคุณดูมีน้ำหนัก นะคะดูมีราคาดูน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะในช่วงปัจจุบันเนาะ เอ่อ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Page of Swords หรือว่าเด็กถือดาบนั่นเองนะ สำหรับไพ่เด็กถือดาบใบนี้นะคะชาวราศีกุมในช่วงปัจจุบันนี้นะถ้าใครคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองนะคะ เขาจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองหรือว่าดื้อหรือว่ามีความมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไปนะคะแฟนของคุณเนี่ยนะคะคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะแล้วคุณก็ต้องมาคอยเอาอกเอาใจเขาอะไรประมาณนี้นะคะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ แต่อาจารย์ก็รู้สึกว่าชาวราศีกุมนั้นก็ดื้อไม่น้อยเช่นเดียวกันเขาเรียกว่าเป็นอาการดื้อเงียบเช่นเดียวกันนะถ้าเกิดได้แฟนที่อายุน้อยดื้อแล้วก็ เอาแต่ใจตัวเองอีกน่าจะทะเลาะกันได้ง่ายๆได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The World สำหรับไพ่ The World ใบนี้นะคะในช่วงปัจจุบันชาวราศีกุมนะคะเออเหมือนคุณได้มีอิสระมากขึ้นมีความปลดปล่อยนะคะหรือบางคนนี่ไม่มีไม่มีพันธะแล้วนะคะบางคนอาจจะไม่มีพันธะไม่มีสามีไม่มีภรรยาไม่มีภาระที่จะต้องมารับผิดชอบอะไรแล้วนะคะเหมือนเป็นคนที่อิสระเป็นอิสระเป็นตัวของตัวเองสูงอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือบุคลิกของชาวราศีกุมในช่วงปัจจุบันแล้วแถมชาวราศีกุมเป็นคนที่รักอิสระเหนือสิ่งอื่นใดด้วยนะคะแต่ชาวราศีกุมในช่วงปัจจุบันมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะนะมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะได้ไปอยู่ต่างประเทศได้ไปเยี่ยมแฟนได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศหรือบางคนนั่งฟังอาจารย์อยู่เนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศก็มีหลายคนเช่นเดียวกันนะคะชาวราศีกุมเนาะมันเป็นไพ่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาอะไรประมาณนี้นะคุณจะไปได้ดีมากๆนะคะในช่วงปัจจุบันนี้นั่นเองเนาะหรือเขาอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาหาชาวราศีกุมหรือชาวราศีกุมอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันนะชาวราศีกุมส่วนมากในปัจจุบันคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟธาตุลมนะนะจะเป็นส่วนใหญ่นะคะต่อมานะคะอาจารย์จะขอดูไพ่ในเดือนตุลาคมนะคะให้กับชาวราศีกุมนะว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีกุมนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะเก้าไม้ไพ่เดชไพ่สังฆราชหกไม้และก็สามเหรียญนะนี่ก็คือไพ่ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมในช่วงอนาคตอันใกล้ที่จะถึงหรือในเดือนตุลาคมนี้นะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันก่อนสำหรับไพ่ใบแรกใบนี้นะคะบอกให้รู้ว่าชาวราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมนี้คุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานเยอะมากนะคะและคุณก็ยังโฟกัสในเรื่องของการทำงานอยู่นะคะในช่วงปัจจุบันจนถึงอนาคตในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะบางคนนี่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือทำงานแบบที่ตรงนี้หรือบริษัทนี้มาเป็นเวลานานแล้วนะคะมันไม่ได้มีได้มีโอกาสแบบได้ขยับขยายหรืออะไรเลยบางทีคุณก็รู้สึกอึดอัดใจกับงานนี้บางทีคุณไม่ได้ชอบงานนี้ด้วยซ้ำไปนะคะมันไม่ได้เป็นงานที่คุณใฝ่ฝันหรือไม่ได้เป็นงานที่คุณอยากจะทำแต่คุณก็ต้องทนทำนะคะเพื่อที่จะไม่อยากตกงาน ชาวราศีกุมคิดแบบนี้หลายคนนะมีงานดีกว่าไม่ตกงาน นะคะในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะ แต่อาจารย์คิดว่าชาวราศีกุมคงไม่ตกงานหรอกนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะเพราะว่ามันมีไพ่หกไม้ขึ้นมาด้วยนะคะซึ่งมาเป็นตัวเสริมนะคะให้กับไพ่เก้าไม้นะคะนั่นหมายความว่าสองไม้นี้มาช่วยหนุนหนุนกันนะถึงแม้ว่าคุณจะทนทำงานนี้ถึงแม้ว่างานนี้มันจะไม่ค่อยตรงกับ ไลฟ์สไตล์ของชาวราศีกุมเท่าไหร่นัก แต่ชาวราศีกุมก็ทนทำ จนสำเร็จและก็เจ้านายนั้นเห็นคุณงามความดีนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่เลื่อนเงินเดือนใหม่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะชาวราศีกุมถ้าคุณทนผ่านแบบ อุปสรรคในเรื่องของการทำงานในช่วงปัจจุบันไปได้แล้วในอนาคตนั้นคุณมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนใหม่ด้วยนั่นเองนะ มาดูที่ไพ่เดทนะคะ ไพ่เดทเป็นไพ่ประจำราศีพิจิกมีชาวราศีกุมที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิกมาก่อนหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ อาจารย์คิดว่าในเดือนตุลาคมนี้นะชาวราศีกุมหลายๆคนเนี่ย เพิ่งจะจบความสัมพันธ์นะคะกับคนรัก นะคะหรือกำลังจะจบก็ได้นะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะเอาอาจารย์ทำไมโหดร้ายจังเลยทำไมไม่พูดให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์จะพูดตามความเป็นจริงจากตัวไพ่ขึ้นเลยนะอาจารย์จะไม่ได้เป็นคนอวยหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะอาจารย์จะพูดตรงๆเลยนะคะดีก็บอกว่าดีไม่ดีอาจารย์ก็เตือนนะจะได้แบบ เข้าใจง่ายๆนะ ไพ่ใบนี้ยังบอกให้รู้ว่าชาวราศีกุมหลายๆคนหลายๆท่านนั้นเป็นคนที่เวลารักแล้วก็ทุ่มเทนะคะแต่เวลาที่คุณเกลียดคุณก็เกลียดจริงๆนะคะรักแรงเกลียดแรงนะสำหรับชาวราศีกุมอย่าทำให้ชาวราศีกุมเกลียด นะคะเวลาที่ชาวราศีกุมรักเนี่ยเขาทุ่มเทเขารักรักแรงมากๆนะคะแต่เวลาที่คุณทำให้เขาเกลียดนี่คือเกลียดเข้าไส้เลย นะคะนี่ก็คือลักษณะของชาวราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ แต่คุณเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจหัวอกคนเดียวกันนะคะหรือคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันกับคุณนะคะ มีชาวราศีกุมหลายๆคนหลายๆท่านที่พยายามที่จะ move on จากความรักแล้วนะในช่วงเดือนตุลาคมนี้ไม่ว่าในช่วงอดีตคุณจะเคยอกหักหรือเคยเสียใจ หรือเพิ่งเลิกกันกับคนรักหรืออะไรก็ตามแต่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีกุมนั้นเริ่มที่จะทำใจได้แล้วแล้วก็เริ่มที่จะ move on แล้วด้วยนะคะ นะอาจารย์คิดว่าถ้าชาวราศีกุมทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของหมอพยาบาลหรือเภสัชกรหรือการได้ช่วยเหลือคนจะเป็นอาชีพที่ดีมากๆนะคะในช่วงเดือนตุลาคมเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สังฆราชหรือไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภมีชาวราศีกุมที่เคยคบกับชาวราศีพฤษภหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ อาจารย์เห็นจากตัวไพ่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่ธรรมะธรรมโม เป็นคนชอบเข้าวัดทำบุญใจบุญสุนทานนะเป็นคนที่มีจิตใจมีเมตตามาตั้งแต่กำเนิด นะอาจารย์คิดว่าอย่างนั้นนะแล้วก็แถมเป็นคนที่ใจเย็นด้วยนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่เป็นบุคลิกแบบนี้นะคะ นะ แล้วอาจารย์ก็คิดว่า ถ้าฝ่ายหนึ่งร้อนและฝ่ายหนึ่งเย็นความรักมันจะไปได้ดีมากๆนะคะในช่วงเดือนตุลาคม นะ อืม ต่อมานะคะก็คือไพ่หกไม้อย่างที่อาจารย์อธิบายไปแล้วกับไพ่เก้าไม้ที่มันมาคู่กันนะ ก็คือถ้าคุณทนทำงานหรือว่าทำงานในสิ่งที่คุณไม่รักหรือไม่ได้แบบ ตรงกับไลฟ์สไตล์ของคุณสักเท่าไหร่แต่คุณทนทำมาได้คุณจะประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะในช่วงเดือนตุลาคมก็คือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนใหม่อย่างที่อาจารย์บอก ต่อมานะคะเป็นไพ่ สามเหรียญสำหรับไพ่สามเหรียญนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะเหมือนว่าจะมีพ่อสื่อแม่ชักเข้ามาหาชาวราศีกุมนะ ที่คุณเพิ่งโสดหรือว่าอยากจะ move on หรือว่าอะไรก็ตามก็จะมีเพื่อนญาติพี่น้องคนสนิทมาแนะนำคนนั้นคนนี้ แนะนำให้รู้จักคนนั้นคนนั้นเป็นคนดีนะน่าจะลองคบดูมันจะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ นะในความรักความสัมพันธ์หรือความรักของคุณอาจจะเกิดขึ้นในกลุ่มเพื่อนกลุ่มที่ทำงานอาจจะทำงานใกล้ชิดกันหรือเป็นเพื่อนสนิทกันมันอาจจะเกิดเป็นความรักได้ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกุมนะคะส่วนมากคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟ ราศีพิจิกราศีพฤษภนะคะแล้วก็ชาวธาตุดินด้วยเนาะ อาจารย์จะขอสรุปไพ่นะคะให้กับชาวราศีกุมเลยนะคะสามใบเนาะ สี่ดาบ The High Priestess แล้วก็ The Hangman นะคะสี่ดาบอาจารย์รู้สึกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาเรียกว่าบล็อกอีกฝ่ายหนึ่ง นะคะบล็อกไม่อยากติดต่อสื่อสารบล็อกกันทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก Facebook Instagram Twitter เท่าที่จะบล็อกได้ ไม่อยากรับรู้ไม่อยากรู้เรื่องอะไรของคุณคุณอยากทำอะไรก็ทำอะไรประมาณนี้นะคะนะนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นแบบนี้นะคะแล้วไพ่ The High Priestess นะสำหรับผู้หญิงชาวราศีกุมนั้นนะคนที่ยังโสดหรืออยากจะมีความรักใหม่คุณต้องดูดีๆแล้วนะว่าคนที่จะเข้ามาในช่วงเดือนตุลาคมนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วหรือมีครอบครัวเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคุณได้ง่ายนะคะมีเกณฑ์เป็นไปได้นะชาวราศีกุมอาจจะตกเป็นเมียน้อยโดยที่ไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะยังไงก็ดูดีๆถือได้ว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะคะสำหรับผู้ชายชาวราศีกุมอาจจะตกเป็น คนที่ เขาเรียกว่าเป็นลักซ้อนได้เช่นเดียวกันนะมีเจ้าของอยู่แล้วแต่ก็ไปลักซ้อนอีกคนนึงอะไรประมาณนี้มันมีเรื่องของลักซ้อนและก็การคบกันแบบลับๆเกิดขึ้นนะไพ่ The Hangman รู้สึกว่าชาวราศีกุมหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีตำหนิ นะแต่ก็เหมือนว่าคุณก็รักใคร่ชอบพอกันดีนะในความรักความสัมพันธ์มีบางคู่ที่แบบ มีการเสียสละนะคะเสียสละหมายความว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำให้เสียใจแค่ไหนแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ให้อภัยอีกฝ่ายหนึ่งได้เสมอให้โอกาสอีกฝ่ายหนึ่งได้เสมอเพื่อที่จะยังประคับประคองชีวิตรักเอาไว้อยู่หรือบางคนมีหนี้สินมีภาระผูกพันหรือมีลูกด้วยกันที่จะต้องรับผิดชอบด้วยกัน จึงยอมให้โอกาส ที่แบบ อีกฝ่ายหนึ่งทำผิดหลายๆครั้งอะไรประมาณนี้นะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกุมนะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ